กราบสวัสดีสวัสดีนะครับผมมาวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น CHANNEL เนาะครับผมมาวันนี้มีทุนมาห้าร้อยครับผมกับเจ้าไฮโลไทยครับมา สิได้กำไรเท่าไหร่ครับหรือจะขาดทุนนะวันนี้มา จัดไปครับวันนี้จัดหนักครับเต็งตามไปเลยครับผมมาเล่นตามไปครับ สามร้อยเลยครับผมมาโต๊ดไว้ด้วยครับมายังไงครับทั้งเต็งทั้งโต๊ดไปเลยดิครับดอกเลขมาครับสิบตามสิบตาม
หนึ่ง สี่ห้า
บวกมาก่อนครับเบาๆครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเนาะ จัดไปครับจัดไป สวยงามพระรามแปดกันเลยเชียวนะ ของแท้แม่ประนอมจริงๆครับผมสิเป็นจังใดครับ มาเต็งต่ำเหมือนเดิมครับ อย่าไปหยองครับมา ใส่เอียวครับสี่สองครับใส่ไปครับ มาไม่ติดคูณเลย สองมาแล้วครับ สามโอ้โหหนึ่งสองสามครับ
หนึ่ง
โดนอีกแล้วครับโอ้โห
สอง สาม
ยั่วๆครับยั่วๆครับบวกมาแล้วครับผมสามร้อยหกสิบครับ อืมมากำไรห้าร้อยแล้วครับผม สิเป็นจังไดครับผมมาวันนี้ขอแบบ ปังๆละกันมา สุดจัดประหลัดบอกครับท้ายพายุครับมาตามไปอีกรอบแล้วกันมา หน้ารายครับมาปรับเบ็ดลงหน้าลายไปเลยมา แต่ว่าเราลงแค่ต่ำละกันมาหน้ารายครับผมสามเอียวสี่เอียวสองเอียวโอ้โหติดคุณสิบสองดอกแบบนี้ สามมาตัวสามโอ้โหหนึ่งสองสี่ครับมาครับโดนอยู่ครับโอ้โหครับบว่กเหมือนเดิมครับ
หนึ่ง สอง สี
บวกมาอีกห้าร้อยหกสิบครับโอ้โหหนึ่งพันหกร้อยแล้วครับผม สุดจัดประหลัดบอกครับสวยงามพระรามแปด จัดไปครับโยยั่วโยยั่วครับยาวๆครับ ไปดิครับมาเหมือนเดิมครับต่ำครับมาดอกนี้ครับ หน้ารายเหมือนเดิมเลยครับผมมาใส่ไปรัวๆครับเต็งไปด้วยนะครับผมมา สิเป็นจังไรครับมาเอาแค่นี้ครับโดนครับโดนคือโดนครับยังไงสามมา โอ้โหสี่สองครับ
หนึ่ง สอง
แต่ก็ได้เต็งอยู่ครับผมมา
สี่
ไม่ขาดทุนครับ พอครับลบเจ็ดสิบนะมา ดอกนี้ขอเน้นๆละกันนะหมวยมา สิบวกหรือบ่บวกครับมา ใส่ต่ำไปเลยครับมาหน้ารายไปครับมาใส่มั่วมั่วไปเลยครับมาโต๊ดมั่วๆครับมา จัดมาหมวย โต๊ดมั่วครับโต๊ดมั่วโต๊ดมีครับ ยังไงยังไงดอกนี้ ห้าสามสี่ครับโอ้โหสิบสองครับแต่ก็โดนอยู่ครับผม
สาม สี่ ห้า
พอได้เล็มอยู่ครับลบหนึ่งร้อยครับแต่ก็พอได้อยู่ มาจะบวกไหมวันนี้ครับจะบวกเยอะบวกน้อยครับมาลุ้นกันครับ จัดไปครับมาเดี๋ยวครับสองต่ำสามต่ำไปเลยครับผมใส่แล้วมาห้าต่ำหกต่ำสี่ต่ำครับ ติดสิบเอ็ดไฮโลไปด้วยครับมาโต๊ดไปด้วยครับมาโอ้โหหน้าลายแบบนี้ครับ เต็มหน้าแบบนี้ครับต้องบวกแน่นอนครับแบบนี้ ยังไงสองสี่สามครับโอ้โหโดนเต็มเต็มครับ
สอง สาม
ครับดูเอาครับ
สี่
โอ้โหครับติดคูณติดโบนัสด้วยครับบวกมาเลยครับสามพันหกร้อยสี่สิบครับ สุดจัดประหลัดบอกเลยครับผมสวยงามพระรามแปดครับผมมาแต่เราไม่ยอมครับเราจะเอาต่อครับ แต่เราจะไม่ให้ต่ำกว่าสามพันเนาะมา เราเล่นไปที่สูงเลยมาที่เป็นจังไดครับโต๊ดมัวมัวเมเมครับหนักหกครับหนัก สี่ห้าหกมาครับมาขอเป็นสี่ห้าหกบ้าง มาหมวยมา โบนัสมาเยอะแบบนี้ โอ้โห
หนึ่ง สาม
เอายังติดโบนัสอยู่ครับ
ห้า
มีด้วยครับโอ้โหติดคูณสิบครับลบไปสิบเนาะครับผมมา เป็นจังไดครับมาดอกสุดท้ายแล้วกันนะครับผมวันนี้ของวันนี้ครับมา ดอกสุดท้ายของวันนี้ครับผม ไปครับหน้ารายครับหน้ารายดอกสุดท้ายขอโบนัสเน้นๆนะ หนักไปที่ตั้งต่ำแล้วกันนะครับผม ขอโบนัสเน้นๆมาอาหมวย ขอติดคูณสิบสักสองดอกสี่สองเอียว สี่สี่สามครับโอ้โห
สาม สี
มาครับแต่ว่าก็ติดอยู่ครับผม
่ สี่
บวกมาครับโอเคครับก็พอที่สามพันสี่ร้อยแปดสิบห้าละกันนะครับผม ก็ถือว่าบวกเยอะนะครับผมทุนห้าร้อยครับได้มาสามพันสี่ร้อยกว่านะครับผมโอเคครับผมวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมได้กำไรเน้นๆครับไปก่อนละครับขอบคุณครับ